มึงเชื่อไหมกูนั่งอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีพนักงานมาดูแลกูเลยสักคนเดียว เพราะข้างๆอ่ะมีชะนีจีนคนหนึ่งเลือกกระเป๋าอยู่ อีพนักงานลุมอีชะนีจีนคนนี้ประมาณ สี่ คนตูมอ่ะเคยไปดูที่ช็อปที่ญี่ปุ่นแล้วไม่มีไซส์ตัวเอง
เออ
จะไปเลือกหยิ่งศักดิ์ศรีมีอีโก้ก็ไม่ได้ใส่กับเขาสักทีซิ
เออ เราก็ต้องสู้เพื่อให้เขาสนใจ้เรา
มันต้องสู เอ้ย sorry I want to buy one เนี่ยพอบอกจะซื้อเลย
เออ
มากะจะซื้อคู่หนึ่งอะอ่ะปุ๊บใส่ได้อู้สวยปุ๊บฉันเห็นเธอมีไอ้นี่ติดติดอ่ะมาดูอ่ะไอ้นี่ก็ลองถามอ่ะมีมีอันนี้อีกไหมแล้วก็มีอันนี้แบบเป็นสีอื่นคือถามเยอะนางก็เลยพูดว่าโอเค
เออ เออ
wait a minute
เออ
แล้วก็เดินไปปุ๊บแล้วก็ไปดูแลคนอย่างนี้เลยเว้ยกูก็เลยเสียงดังที่สุดในชีวิต
เออ เออ
Sorry I want this size
เออ
all here
เออ
อีสี่คนหันมาเดินมาลุมกู Oh where you come from Thailand Wow you look good you look เอามาวางให้กูหมดเลย สิบแปด คู่